รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองปี 95 นะครับ หน้าย้อยแท้นะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานถือว่าเป็นเรื่องปกติ โดยรวมผมถือว่าดีนะครับ ใครหาเข้าไร่เข้าสวนผมว่าพอได้นะครับ ก็มีล้อแม็กขอบ 18 ให้ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับลอนกระบะค่อนข้างสวยนะครับ แต่ลอนกระบะไม่มีล้มนะครับ ตะเข็บข้างหลังคาถือว่าสวยนะครับ รถไม่หนานะครับ มองง่ายนะครับ เครื่องมองง่ายนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ขาหน้าเดิมนะครับ รถคันนี้มีพวงมาลัย power นะครับ แต่เป็น power ติดตั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปขับกันเบาๆไปนะครับ มีล้อแม็กขอบ 18 ให้ยางดีนะครับ จัดทรงมาหล่อๆนะครับ ขาหน้าเดิมนะครับ เรือนไม้นะครับ เข็มไม้ใช้งานได้หมดนะครับคอนโซลหน้าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีไปนะครับเบาะไม่ขาดนะครับ ทั้งเบาะแคปและเบาะนั่งนะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะภาษีไม่ขาดนะครับ แผงประตูค่อนข้างสวยนะครับ อาจจะมีเหลืองๆบ้าง ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 105,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ แถวแถววัดพิกุลทองนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า